สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้น้อยก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65 มาฝากทุกคนกันเหมือนเช่นเคยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้เนื่องจากว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65 ก็ดำเนินมาจนครบ 1 เดือนแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสำหรับคนที่ลงทะเบียนแบบมีครอบครัว ก็สามารถเข้าไปตรวจเช็คสถานะของเราได้แล้วนะคะ รวมถึงคนโสดก็ตรวจเช็คได้แล้วเช่นกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วกลุ่มที่มีปัญหาก็จะเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนแบบมีครอบครัว ก็เลยมีหลายๆคนถามเข้ามานะคะว่าสำหรับคนที่ลงทะเบียนแบบมีครอบครัว เมื่อลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วเราจะต้องทำอะไรต่อ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ เนื่องจากว่าการลงทะเบียนในช่วงนี้นะคะสำหรับใครก็ตามที่ลงทะเบียนแล้วทุกคน จะต้องมีการเข้าไปตรวจเช็คสถานะของเรา จนกว่าสถานะจะขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์ ถึงจะผ่านได้ในรอบแรกนี้นะคะ โดยที่มีหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาว่าอ้าวแล้วตอนนี้ถ้าเราขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้ว เราจะต้องทำอะไรต่อบ้าง นั่นก็คือสำหรับใครที่ลงทะเบียนแบบมีครอบครัว ไม่ว่าจะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ หรือว่าไปยื่นเอกสารที่หน่วยรับลงทะเบียนนะคะ ตอนนี้ทุกคนสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้แล้ว ในโทรศัพท์มือถือของเราหรือจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้หมดนะคะ พิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะเจอแถบสีส้มๆที่เขียนว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะคะ เมื่อเรากดตรวจสอบสถานะให้เรากรอกข้อมูล ได้แก่เลขบัตรประชาชน 13 หลัก แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ เมื่อคลิกตรวจสอบข้อมูล ถ้าเจอคำว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้ว หลังจากนี้นะคะก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้ว รอดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเดือนมกราคมเลย ซึ่งไทม์ไลน์หลังจากนี้สำหรับการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ นั่นก็คือในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2565 จนถึงเดือนมกราคม 2566 ตอนนี้เนี่ยภาครัฐก็จะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็ข้อมูลของผู้ลงทะเบียน แล้วก็สมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนนะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังเขาจะตรวจสอบกับหน่วยงานทั้งหมด 47 หน่วยงานด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบัญชีเงินฝาก ซึ่งก็จะต้องมีไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนนะคะ ส่วนคนที่ลงแบบมีครอบครัวเขาก็จะเฉลี่ยกันในครอบครัวก็คือคู่สมรสตัวเราแล้วก็ลูกที่อายุไม่เกิน 18 ปีนะคะ หารเฉลี่ยออกมาแล้วก็จะต้องมีเงินฝากไม่เกิน 100,000 บาท รวมถึงรายได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีครอบครัวเขาก็จะเฉลี่ยออกมาแล้ว คนหนึ่งต้องไม่เกิน 100,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเขาก็จะไปตรวจเช็คกับหน่วยงานว่ามีเงินกู้ซื้อบ้านเกิน 1.5 ล้านไหม มีเงินกู้ซื้อรถเกิน 1 ล้านไหม บัตรเครดิตมีไหม ที่ดินมีไหม ถ้ามีเกินกว่าที่เขากำหนดหรือเปล่านะคะ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเป็นที่ดินสำหรับเพื่อใช้ในการเกษตรก็จะได้ไม่เกิน 20 ไร่ ถ้าเป็นที่ดินที่ไม่ได้ใช้เพื่อการเกษตรเขาก็จะให้ 2 ไร่นะคะ ตรงนี้สำหรับคนมีครอบครัว ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นบ้านตรงนี้ต้องไม่เกิน 25 ตารางวา ถ้าเป็นห้องชุดก็ไม่เกิน 35 ตารางเมตร ซึ่งเขาก็จะตรวจสอบคัดกรองคุณสมบัติเหล่านี้ในช่วงพฤศจิกายนถึงมกราคมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วไม่ได้หมายความว่าเราจะผ่านการพิจารณาคุณสมบัติแล้วก็ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ต้องรอเขาตรวจสอบคุณสมบัติตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งรอบนี้กระทรวงการคลังใช้หน่วยงานที่จะมาช่วยพิจารณาคุณสมบัติถึง 47 หน่วยงานนะคะหลังจากเดือนมกราคม ซึ่งตอนนี้คาดว่าจะเป็นวันที่ 9 มกราคม 66 นะคะ ก็จะมีการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติ โดยก็สามารถตรวจสอบได้ผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เหมือนกับที่เราเข้าไปตรวจสอบสถานะนี้นะคะ ในกรณีที่เราผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ เราก็สามารถไปยืนยันตัวตนได้ทันทีหลังจากที่เราทราบผลที่ธนาคารกรุงไทย ธกส. แล้วก็ธนาคารออมสิน โดยการนำบัตรประชาชนไปเพียงใบเดียว เพราะว่าหลังจากนี้เขาก็จะยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็มาใช้เพียงแค่บัตรประชาชนแทนนะคะ ส่วนกรณีถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่านคุณสมบัติ ผู้ลงทะเบียนก็สามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้ทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเหมือนกัน หรือว่าจะไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวรายละเอียดหลังจากนี้น่าจะมีมาอีกครั้งหนึ่งว่าเราสามารถไปยื่นอุทธรณ์ได้ที่ไหนบ้างนะคะ โดยผู้ที่ลงทะเบียนที่ผ่านคุณสมบัติเมื่อยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วก็จะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนสำหรับกำหนดวันที่หลายๆคนถามนะคะ ว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้วันไหน ตอนนี้ทางกระทรวงการคลังยังไม่มีประกาศแจ้งมาให้ทราบนะคะ แต่ให้เน้นย้ำเลยนะคะว่าระหว่างนี้ให้เราไปทำการตรวจสอบบัตรประชาชนของเรา อย่าให้หมดอายุ บัตรประชาชนจะต้องไม่ชำรุดแล้วที่สำคัญจะต้องเป็นบัตรประชาชนรุ่นใหม่ที่มีชิปการ์ดแล้วนะคะ ชิปการ์ดคืออะไร ก็คือเป็น สีทองทองหน้าบัตรนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเขาประกาศว่าเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่เมื่อไหร่วันนั้นก็จะเป็นวันที่ยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ใช้บัตรประชาชนแทนนั่นเองนะคะ ส่วนล่าสุดนะคะ ทางโฆษกกระทรวงการคลังได้มีการออกมาประกาศว่าให้มีการขยายระยะเวลาการลงทะเบียนจากเดิมที่จะสิ้นสุดในวันที่ 19 ตุลาคม เป็นวันที่ 31 ตุลาคมนะคะ เนื่องจากว่ามีผู้ลงทะเบียนบางคนนะคะ ที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้ ตรงนี้เขาก็เพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ลงทะเบียนที่ต้องการจะเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้มีเวลาที่จะไปเตรียมข้อมูลสำหรับอย่างเช่นคนที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้เรามีพยานเซ็นรับรอง 2 คน แล้วก็ไปยื่นที่หน่วยลงทะเบียนได้แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นายก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่สำหรับคนที่ลงทะเบียนแบบมีครอบครัวว่า เมื่อเราลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วต้องทำยังไงต่อนะคะ มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมช่วยแชร์ออกไปด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ